สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สอง แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด เนาะก็ขอทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย หก กับ เก้า สี่ กับ เจ็ด หก ศูนย์ หก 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 สี่ หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ด หก เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด หก สี่ หก สี่ เก้า จับคู่ก็ หก เก้า เก้า หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด หก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ